บับไปเลยพี่น้อง สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องบ่าวเล็กพาแซ่บอีกคือเก่า มื้อนี้ได้เมนูตำกุ้งสดของเฮานะคะ ตำกุ้งสดพริกเดือดๆ พริกเดือดๆ กรอบๆ เดือดๆ ของเฮา เราก็จะมาตำกันเลย ตามใจลูกค้าเรียกร้องมา ฟังเสียงบักพริกเลยพี่น้อง ใส่ถั่วด้วย ขยี้เบาๆ พอ แล้วก็จะมาใส่มะเขือนำ ใส่มะเขือส้ม ยั่วจักหน่อย
ตามแมลงวัน มาเอาเพื่อกัน
ตามด้วยบักกอก มะนาว
พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
จะมาปรุงกันเลย น้ำตาลปี๊บ พ่อใหญ่สู้ ใส่หลายแซ่บหลายคือเก่า น้ำปลา ปลาแดก ผสม น้ำมะขามเปียกเฮา หนึ่ง สอง สาม เฮาก็สิโคเล่ไว้ ซิมเบิ่งก่อน เฮาก็สิเอากุ้งลงนะคะ ขอปลาแดกอีกจักหน่อย นี่นะคะ เฮาก็สิคนเอา เตรียมตัว เตรียมตัว
ครกสองบ่ครับ
ครกสองจ้ะ
ตำสองครก
วันนี้ ที่สองออเดอร์ ครกสองต่อนะคะ ต่อครกสองเฮา ใส่บักกอกลงไป มะเขือ
ดูผู้ชายต่อ
แล้วก็สิมายั่วมะเขือเฮา วันนี้สาวอึ่งขอเปิดร้านส้มตำหนึ่งวันนะจ๊ะ
แล้วกินกับเขาส้มตำ
อ้าว อาจจะมาปรุงคือเก่านะคะ คือเก่านี่ครกสองแล้วจ้ะ ครกสองของเรา ใส่น้ำตาลปี๊บ พ่อใหญ่ชู ตามใจชอบ ตามใจคนตำนี่ล่ะจ้ะ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายล้นหลาย
เอาไม่ใส่ถุงซิปให้ ถุงใส่จุ๊บ ถุงใส่จุ๊บมาครับ จะใส่ให้
มะนาว ลูกใหญ่ๆ เป้งๆ โอ้ย โอ้ยโห โอ้ยโห ตำมาเลยบ่
แซ่บแซ่บ ซักข้างนอกกัน หลายเติบอยู่
หลาย กินเบิดเจ็ดแปดพอแล้วนี่
น้ำแข็งน่าจะมีอยู่นะ
มันสิไป
แล้วไม่รอเอาเหรอ
ไม่ เอาเลย
ตำเผื่ออยู่นี่ ไปเอาถุงมา แบบอ้าย ตำเผื่ออยู่ มันสิกินเบิดมัน อ้าว สุด บ่ได้ตำให้สมุนกินโดนแล้ว
คนเอา
ฮะ
คนเอา
คนเอา เอาถือไว้ บับไปเลยพี่น้อง บ่ฮู้ว่าครกใดแซ่บกว่ากัน น้ำลายแตก ได้เฮีย เอากุ้งลงนะ